สวัสดีครับนักศึกษา EP 301 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทที่ 4 นะครับในเรื่องสุดท้ายนะครับการเดินสายในราง Wire นะครับซึ่งเป็น หัวข้อสุดท้ายในบทที่ 4 นี้นะครับซึ่งเราจะมาพูดถึงนะครับการเดินสายในราง Wire นะครับการเดินสายในราง Wire นะครับอนุญาตให้ใช้รางเดินสายนะครับ เฉพาะการติดตั้งในที่เปิดโล่งซึ่งสามารถเข้าถึง นะครับและตรวจสอบการบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับลดความยาวของ รางเดินสายนะครับห้ามเดิน ใต้เพดานนะครับ ใต้เพดานหรือใต้ฝ้านะครับถ้าติดตั้งภายนอกอาคารได้ต้องเป็น ชนิดที่กันฝนนะครับกันฝนกันร้อนได้นะครับ และต้องมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะไม่เสียรูปภายหลังการติดตั้งนะครับฉะนั้นนักศึกษาสังเกตว่าการเดินรางนี้สามารถจะอยู่ด้านนอกนะครับตามโรงแรมหรือ ห้างสรรพสินค้านะครับก็จะมีรางในลักษณะนี้ให้นักศึกษาได้เห็นนะครับโดยนะครับมีข้อกำหนดนะครับดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นข้อๆเลยนะครับในข้อ1นะครับห้ามใช้รางเดินสายในบริเวณที่อาจเกิดความเสียหายทางกายภาพได้นะครับในบริเวณที่ มีไอหรือทำให้ผุกร่อนหรือในบริเวณอันตรายนะครับนอกจากที่ ระบุไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ข้อ2นะครับพื้นที่หน้าตัดของตัวนำและฉนวนทั้งหมดนะครับกันอยู่ไม่เกิน20%ของพื้นที่ที่หน้าตัดภายในรางเดินสายนะครับข้อ3นะคะขนาดกระแสสายในรางเดินสายให้ ใช้ค่านะกระแสตามตารางที่ 2.5 นะครับในกรณีนำกระแส3เส้นนะครับโดยไม่ต้องใช้ตัวคูณลดกระแสเรื่อง จำนวนสายนะครับในการเดินรางนะครับหากตัวนำที่นะครับมีกระแสไหลรวมกันไม่เกิน30เส้นนะครับตัวนำวงจรสัญญาณหรือวงจรควบคุมที่อาจมีกระแสไฟฟ้าไหลในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับไม่ถึงว่าเป็นตัวนำที่ไหล มีกระแสไหลนะครับได้นะครับต่อไปนะครับ ข้อ4นะครับสายไฟแกนเดี่ยวของวงจรเดียวกันรวมทั้งสายดินนะครับต้องวางเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วมัดรวมเข้าด้วยกันนะครับก็คือจับกลุ่ม สายที่เราจะใช้ในการเดินรางนะครับให้อยู่เป็นประเภทเดียวกันนะครับอันที่5นะครับรางเดินสายต้องจับยึดอย่างมั่นคงนะครับแข็งแรงทุกระยะไม่เกินเมตร50นะครับหรือ1เมตร50นะครับ 1.50 เมตรก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ยอมให้จุดจับยึดห่าง มากกว่า 1.50 เมตรนะครับในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับแต่ต้องไม่เกิน 3.00 เมตรนะครับหรือ 3 เมตรนั่นเองนะครับข้อ 6 นะครับรางเดินสายในแนวดิ่งนะครับต้องจับยึดด้วย อย่างมั่นคงแข็งแรงระยะไม่เกิน 4.50 เมตรนะครับห้ามมีจุดจับ หรือจุดต่อเกิน 1 จุดในแต่ละระยะนะครับของการจับยึดนะครับจุดจับยึดต้องห่างจากนะครับปลายรางเดินสายไม่เกิน 1.50 เมตรด้วยนะครับส่วนข้อ 7 นะครับห้ามติดตั้งหรือใช้ราง เดินสายในกรณีต่อไปนี้นะครับซึ่งมีอยู่ 3 ข้อย่อยนะครับข้อ 1 นะครับรางเดินสายตรงจุดที่ผ่านผนังหรือพื้นนะครับ 2 เป็นตัวนำสำหรับต่อลงดินนะครับ 3 ขนาดไม่เกิน 150 คูณ 300 มิลลิเมตรนะครับ นี่คือข้อห้ามทั้ง 3 ข้อนะครับข้อ 8 นะครับอนุญาตให้ต่อสายเฉพาะในส่วนที่สามารถเปิดออกและเข้าถึงได้อย่างสะดวกตลอดเวลาเท่านั้นนะครับและพื้นที่หน้าตัดของตัวนำและฉนวนรวมทั้งหัวต่อสายรวมกันแล้วนะต้องไม่เกินร้อยละ 75 ของพื้นที่หน้าตัดภายในของรางเดินสายณจุดรวมสาย นะครับข้อ 9 นะครับในรางเดินสายณตำแหน่งที่ต้องการ ตัดนะครับงอสายเช่นปลายสายตำแหน่งที่มีท่อร้อยสายเข้าหรือออกรางนะครับเดินสายต้องจัดให้มีที่ว่างสำหรับตัดสายงอสายอย่างเพียงพอนะครับและมีการป้องกันไม่ให้มีส่วน คมที่อาจทำให้บาดสายได้นะครับเราต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับของ ทำให้ฉนวนเกิดการ เสียหายหรือชำรุดได้นะครับเพราะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและผู้ติดตั้งนะครับข้อ 10 นะครับการเดินสายในแนว ดิ่งต้องมีการจับยึดสายตามที่กำหนดไว้ในหัวข้อ 4.15 ข้อ 3 นะครับ ข้อ 11 นะครับจุดปลายรางต้องปิดทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันน้ำหรือไอน้ำที่อาจจะเกิดการสึกกร่อนได้นะครับต้องปกป้องตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูข้อกำหนดนะครับการเดินสายในรางไวเวทกันนะครับว่าข้อกำหนดนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวครูมีคลิปแนะนำให้นักศึกษาสั้นๆสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไป ติดตามชมกันเลยครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในส่วนเนื้อหาครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำข้อกำหนดการติดตั้งรางไวเวย์ให้กับเพื่อนๆครับโดยจะขอหยิบเนื้อหาจากบทที่ 5 ในข้อกำหนดที่ 5.12 การเดินสายในรางเดินสายไวเวย์จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยโดยวสท.ครับโดยการใช้งานรางเดินสายไวเวย์นะครับข้อกำหนดก็จะอนุญาตให้ติดตั้งในพื้นที่ที่เปิดโล่งซึ่งสามารถเข้าถึงเพื่อตรวจสอบและบำรุงรักษาได้ตลอดแนวความยาวของรางเดินสายครับ และห้ามเดินรางเหนือฝ้าเพดาน แต่ถ้าเพื่อนๆติดตั้งรางภายนอกอาคารนะครับก็จะต้องใช้งานรางไวเวย์ชนิดกันฝนครับ และในการติดตั้งรางไวเวย์นะครับจะต้องมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะไม่เสียรูปภายหลังการติดตั้งครับและจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดดังนี้ครับ ในข้อกำหนดที่ 5.12.1 นะครับก็จะระบุไว้ว่าห้ามใช้รางเดินสายในบริเวณที่อาจจะเกิดความเสียหายทางกายภาพ ในบริเวณที่มีไอที่ทำให้ผุกร่อนหรือในบริเวณพื้นที่อันตรายครับ และในข้อกำหนดที่ 5.12.2 นะครับก็จะระบุไว้ว่าในการเดินสายเคเบิลในรางนั้นนะครับพื้นที่หน้าตัดของสายตัวนำและฉนวนทั้งหมดรวมกันนั้นจะต้องไม่เกิน20%ของพื้นที่หน้าตัดสายภายในรางเดินสายครับ ในการคำนวณหาขนาดกระแสของสายในรางไวเวย์นะครับในข้อที่ 5.12.3 ก็จะให้ใช้ค่ากระแสตามตารางที่ 5-20 สำหรับสายไฟฟ้าทองแดงที่มีฉนวนหรือเปลือกเป็น PVC ครับเช่นสาย IEC 01 สาย NVY หรือสาย VCT เป็นต้นนะครับ และให้ใช้ค่ากระแสตามตารางที่ 5-27 สำหรับสายทองแดงที่มีฉนวนและเปลือกเป็น XLPE นะครับเช่นสาย CV เป็นต้นครับ และกรณีตัวนำกระแส 3 เส้นนะครับจะไม่ต้องใช้ตัวคูณลดกระแสเรื่องจำนวนสายค่า CG ตามตารางที่ 5-8 นะครับหากตัวนำที่มีกระแสไหลรวมกันไม่เกินจำนวน 30 เส้นครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถดูวิธีการคำนวณนี้นะครับได้จากลิงก์ที่มุมขวาบนของคลิปนี้ได้ครับ ในการจัดสายภายในรางไวเวย์นั้นนะครับในข้อกำหนดที่ 5.12.4 จะระบุให้สายไฟแกนเดี่ยวของวงจรเดียวกันรวมทั้งสายดินนั้นจะต้องวางเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วมัดรวมเข้าด้วยกันครับ ในการติดตั้งรางไวเวย์ในแนวระนาบนั้นนะครับในข้อกำหนดที่ 5.12.5 ในการติดตั้งรางเดินสายนั้นจะต้องจับยึดอย่างมั่นคงและแข็งแรงทุกระยะไม่เกิน 1.5 เมตรครับ แต่ยอมให้จุดจับยึดนั้นห่างมากกว่า 1.5 เมตรได้ในกรณีที่จำเป็นครับแต่จะต้องห่างไม่เกิน 3 เมตรนะครับ ส่วนการติดตั้งรางในแนวดิ่งนั้นนะครับในข้อกำหนดที่ 5.12.6 ก็จะระบุไว้ว่ารางเดินสายในแนวดิ่งจะต้องจับยึดอย่างมั่นคงและแข็งแรงทุกระยะไม่เกิน 4.5 เมตรนะครับ และห้ามมีจุดต่อเกิน 1 จุดในระยะที่จับยึดครับ และที่ปลายรางนั้นนะครับจุดจับยึดจะต้องห่างจากปลายรางเดินสายไม่เกิน 1.5 เมตรด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนั้นนะครับก็จะมีข้อห้ามที่จะระบุเพิ่มเติมไว้ในข้อกำหนดที่ 5.12.7 ครับโดยมีข้อห้ามในการติดตั้งรางเดินสายดังต่อไปนี้ ห้ามต่อรางเดินสายตรงจุดที่ผ่านผนังหรือพื้นนะครับ และห้ามใช้รางเป็นตัวนำสำหรับต่อลงดิน และห้ามใช้รางขนาดเกิน 150 คูณ 300 มิลลิเมตรครับ ในส่วนของการต่อสายเคเบิลในรางไวเวย์นั้นนะครับในข้อกำหนดที่ 5.12.8 ก็จะอนุญาตให้ต่อสายเฉพาะในส่วนที่เปิดออกและสามารถเข้าถึงจุดต่อสายนั้นได้สะดวกตลอดเวลาเท่านั้นครับ และพื้นที่หน้าตัดของสายตัวนำและฉนวนรวมทั้งหัวต่อสายรวมกันนั้นจะต้องไม่เกิน75%ของพื้นที่หน้าตัดภายในรางเดินสายณจุดที่ต่อสายครับ ในข้อกำหนดที่ 5.12.9 นะครับในรางเดินสายตรงตำแหน่งที่ต้องมีการดัดหรืองอสายจะต้องจัดให้มีที่ว่างสำหรับดัดงอสายอย่างเพียงพอและจะต้องมีการป้องกันไม่ให้มีส่วนที่มีคมนั้นบาดสายได้ครับ สำหรับสายเคเบิลที่เดินสายในรางไวเวย์แนวดิ่งนั้นนะครับในข้อกำหนดที่ 5.12.10 ก็จะระบุไว้ว่าการเดินสายในแนวดิ่งจะต้องมีการจับยึดสายตามที่กำหนดในข้อ 5.1.6.4 ครับ และจากรูปตัวอย่างในรางไวเวย์นะครับผมแนะนำให้มี support เพื่อใช้ในการจับยึดสายให้แน่นหนายิ่งขึ้นครับ และข้อกำหนดที่ 5.12.11 นะครับที่จุดปลายรางเดินสายนั้นจะต้องทำการปิดปลายรางด้วยครับ ส่วนการต่อลงดินของรางไวเวย์นั้นนะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะทำให้มีความต่อเนื่องทางไฟฟ้าโดยควรติดตั้งสายต่อฝากของบริภัณฑ์ไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ
ที่นักศึกษาได้ดูไปนะครับ ก็เป็นข้อกำหนดใน รางเดินสายนะครับ หรือว่าข้อกำหนดที่เราต้องใช้ ในการ ติดตั้งนะครับ การ ในรางแบบต่างๆนะครับ ต่อไปเราจะมาดู กล่องที่ใช้นะสำหรับ งานไฟฟ้าหรือบ็อกซ์นะครับขอบเขตก็คือควบคุมการติดตั้งและการใช้กล่องนะครับสำหรับงานไฟฟ้านะครับ เช่น กล่องสำหรับจุดต่อไฟฟ้าของสวิตช์หรืออุปกรณ์กล่องต่อสายนะครับ กล่องดึงสาย กล่องแยกสายและกล่องอื่นๆนะครับ ที่ติดตั้งเพื่อวัตถุประสงค์ของการเดินสายนะครับ โดยมีข้อกำหนดและลักษณะการใช้งานดังนี้นะครับตามไปเลยนะครับ ข้อ1นะครับ กล่องต้องทำจากวัสดุที่ทนต่อการสึกกร่อนหรือมีการป้องกันนะครับ ที่เหมาะสมทั้งภายในและภายนอกอาคารนะครับ เช่น เคลือบด้วยสีหรืออาบสังกะสีหรือวิธีอื่นๆนะครับ 2นะครับ การจัดให้มีบุชชิ่งหรือเครื่องประกอบที่มีขอบมนเรียบนะ ตรงบริเวณที่นำตัวนำหรือ สายเคเบิลผ่านนะครับ ดังรูปที่ครูขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือ มีบุชชิ่งนะครับ เพื่อ การคมหรือการ สายอาจชำรุดได้นะครับ ต้องใส่บุชชิ่งยางหรือบุชชิ่งเหล็กนะครับ ที่มีผิวเรียบนะครับ ถึงจะป้องกันการ สูญเสียในสายได้นะครับ ตามรูปที่ครูขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ 3นะครับ กล่องต่อสายสามารถนะครับบรรจุ ตัวนำหรือสายเคเบิลได้ทั้งหมดนะครับ ต้องพอดีกับสายนะครับ ไม่เยอะเกินไปนะครับทำให้ช่องไม่มีช่องว่างในการระบายอากาศของสายนะครับ 4นะครับ เมื่อติดตั้งกล่องแล้วนะครับ ต้องเข้าถึงได้โดยไม่ต้องรื้อถอนส่วนใดส่วนหนึ่งของอาคาร และต้องมีที่ว่างนะสามารถทำงานได้แบบสะดวกนะครับ ข้อ 5นะครับ กล่องต้องมีฝาปิดนะครับ ที่เหมาะสมและแน่นหนานะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะมีตัวอะไรไปอยู่ข้างในนะครับนะต้องป้องกันนะครับ แมลงเข้าไปอยู่ด้านในด้วยการปิดฝาหรือภาชนะอื่นๆนะครับ ข้อ 6นะครับ กล่องที่ใช้กับระบบแรงสูงต้องมีป้ายนะครับนักศึกษา นักศึกษาจะสังเกตว่าบริเวณตู้นะครับจะมีป้ายบอกว่าเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะเขตอันตรายนะแบบนี้นะครับนักศึกษาจะเคยเห็นนะครับป้ายขาวๆข้างในเป็นสีเหลืองนะครับและมีตัวหนังสือห้ามอยู่นะครับแต่ละประเภทนะครับติดไว้ยังไงนะครับติดไว้อย่างถาวรป้ายที่จัดทำต้องอยู่ด้าน นอกของฝากล่องและมองเห็นได้ชัดเจนนะครับนักศึกษาดูตัวอย่างในรูปที่ครูให้ดูนะครับนี่ก็คือ จัดทำป้ายที่แสดงว่าตู้นี้คือตู้ไฟแรงสูงนะครับอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามเข้าใกล้นะครับ ส่วนข้อ7นะครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับกล่องต้องไม่มีรูหรือช่องที่โตพอที่ให้วัตถุที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 7.5 ลอดเข้าไปได้นะครับอย่าให้มีรูนะครับ นะต้องปิดไว้นะครับต้องเช็คดูด้วยว่ากล่องมีการชำรุดหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูส่วนของสายเดินการเดินสายบนผิวหรือเกาะผนังนะครับที่นักศึกษา เคยชินนะครับก็คือสายอะไรครับ VAF นะครับที่ใช้ในการเดินสายหรือตีกิ๊บนะครับที่เราเรียนไปแล้วนะครับนะในวิชาการติดตั้งไฟฟ้านะครับเป็นการเดินสายแบบบนผิวหรือเกาะผนังนะครับใช้กับเดินสายแรงต่ำภายในอาคารยกเว้นในบริเวณอันตรายหรือที่ระบุว่าห้ามใช้ในเรื่องนั้นๆนะครับโดยสายไฟที่ต้องเหมาะสมกับสภาพของการติดตั้งด้วยนะครับก็นี้ก็คือ ข้อหนึ่งนะครับสายไฟฟ้าต้องเป็นชนิดที่มีเปลือกนอกดังรูปนะครับที่ครูให้ดูตรงนี้นะครับคือสาย VAF ที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับเคยเห็นนะครับเป็นการเดินสายต้องป้องกันไม่ให้ฉนวนหรือเปลือกชำรุดนะครับเดินสายเวลาใช้ต้องตรวจเช็คก่อนว่าฉนวนนั้นมีการชำรุดหรือไม่นะครับ ข้อ2นะครับการเดินสายผ่านผนังหรือสิ่งก่อสร้างต้องมีการ ป้องกันความเสียหายเนื่องจากฉนวนหรือเปลือกนอกอาจถูกบาดสิ่งที่แหลมคมนะครับข้อ3นะครับสายไฟฟ้าต้องจับยึดให้มั่นคงด้วยอุปกรณ์ที่ออกแบบโดยเฉพาะนะครับหรือใช้งานท่อร้อยสายไฟฟ้าเป็นตัวจับยึดนั่นเองนะครับข้อ4นะครับการต่อและการต่อแยกนะครับให้เฉพาะในกล่องสำหรับงานไฟฟ้าเท่านั้นนะครับนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ดังรูปตรงนี้นะครับเป็นการ ต่อสายแบบต่อแยกสายนะครับที่เฉพาะในกล่องสำหรับงานไฟฟ้าเท่านั้นนะครับลักษณะกล่องนี้เป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับและ ที่เราจะใช้เห็นทั่วไปก็คือกล่องพลาสติกนะครับแต่ตรงนี้ก็คือกล่องอลูมิเนียมนะครับมีราคาค่อนข้างสูงนะครับนะแต่ทนทานนะครับ ข้อ 5 นะ ขนาดกระแสของสายไฟฟ้านะครับให้เป็นไปตามตารางที่ 2.5 นะครับเราลองไปเปิดดูนะครับและไม่ต้องใช้ตัวคูณปรับค่าขนาดของกระแสนะครับส่วนข้อ 6 นะครับการเดินสายให้ติดเรียบเป็นชั้นเดียวนะครับห้ามติดตั้งซ้อนกันเด็ดขาดนะครับนะเหมือนรูปที่ครูขึ้นให้ตอนนี้นะครับก็คือ เดินในส่วนของฝาผนังแต่ห้ามซ้อนกันนะครับให้เป็นสายระนาบเดียวกันทั้งหมดนะครับห้ามซ้อนกันนะครับ ต่อไปนะแผงสวิตช์ย่อยนะครับเราจะมาดูขอบเขตกันนะขอบเขตของเขาก็คือ1นะครับแผงสวิตช์และแผงย่อยนะครับใช้ตู้ควบคุมไฟฟ้าแสงสว่างและไฟฟ้า กำลังนะครับรวมทั้ง แผงชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่โดยต่อจากวงจรไฟฟ้าและ แสงสว่างนะครับและเป็นกำลังไฟฟ้านะครับส่วนข้อ2นะครับแผงสวิตช์และแผงย่อยต้องติดตั้งนะในห้องหรือที่ซึ่งจัดไว้โดยเฉพาะ นะครับ ส่วนข้อ3นะครับ ตัวนำและบัตรบาร์ในแผงสวิตช์หรือแผงย่อยนะครับต้องติดตั้งอย่างมั่นคงนะครับในตำแหน่งที่ปลอดภัยจากความเสียหายทางกายภาพและการจัดวางต้องนะครับหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความร้อนสูงนะครับเนื่องจากการเหนี่ยวนำหรือเราใช้สายในท่อเยอะเกินไปนะครับไม่มีการ ช่องระบายอากาศให้กับสายไฟฟ้านะครับเกิดอันตรายได้นะครับข้อ4นะครับขั้วต่อสายในแผงสวิตช์หรือแผงย่อยนะครับควรติดตั้งในลักษณะที่สามารถต่อสายไปยังโหลดได้นะครับโดยไม่ต้องเข้าบัตรป่าเส้นไฟนะครับข้อ5นะครับการจัดเฟสของแผงสวิตช์และแผงย่อยนะครับเมื่อมองด้านหน้าให้อยู่ลักษณะเฟสที่1 2และ3นะครับหรือ เฟส A B C เรากำหนดไว้หรือเป็นสีที่เห็นชัดเจนนะครับหรือทำสัญลักษณ์ไว้นะครับโดยเรียงจากด้านหน้าไปด้านข้างด้านหลังนะครับ เรียงจากด้านหน้าไปด้านหลังของแผงนะครับจากด้านบนนะครับ ลงล่างหรือจากด้านซ้ายไปด้านขวามือนะครับการจัดแผงลักษณะนี้อนุญาตให้ใช้เฉพาะการเชื่อมต่อเข้ากับระบบที่มีอยู่แล้วแต่ต้องทำเครื่องหมายให้เห็นชัดเจนนะครับทำเป็นสีไว้หรือทำเครื่องหมายเขียนไว้นะครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับ แต่ละบัตรบาร์นะครับจะต้องมีเครื่องหมายแสดงเฟสใดอย่างหนึ่งนะต่อไปนี้นะครับข้อ1นะเป็นตัวอักษรได้แก่ L1 นะครับสำหรับเฟสที่ 1 หรือเฟส A นะครับ L2 สำหรับ เฟส 2 หรือเฟส B นะครับ L3 สำหรับเฟส 3 หรือเฟส C นะครับ N สำหรับคือนิวทรัลนะครับ E นะครับใช้สำหรับ บัตรดินหรือขั้วต่อสายดินนะครับ มาดูต่อไปขอไข่นะครับถ้าเป็นสีนะครับถ้าเป็นสีนักศึกษาดูดีนะครับเมื่อกี้เป็น ตัวเลขหรือตัวอักษรนะครับที่บ่งบอกนะครับต่อไปเป็นสีนะครับถ้าเป็นสีน้ำตาลนะครับสำหรับเฟส1ก็ใช้ A เฟส A นะครับสีดำสำหรับ เฟส2หรือเฟส B นะครับสีเทาใช้สำหรับเฟส3หรือเฟส4สีฟ้าใช้สำหรับนิวทรัลส่วนสีเขียวนะครับใช้สำหรับ สายดินหรือบัตรดินหรือขั้วต่อสายดินหรือสีเขียวแถบเหลืองนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับในการ ต่อของสายดินนะครับ ของสไลด์นี้นะครับครูก็พูดถึงตัวอักษรนะครับเราต้องจำให้แม่นนะครับเวลาเราทำงานจริงนะครับเราต้อง เขียนไว้เป็นสัญลักษณ์หรือนะครับให้ดูชัดเจนบุคคลภายนอกออกมาจะ เข้าไปดูจะได้รู้เลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับฉะนั้นต้องทำเครื่องหมายไว้อย่างชัดเจนตัวอักษรต้องบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับ นักศึกษาดูนะครับต่อไปนะครับแผงสวิตช์นะครับแผงสวิตช์นะครับที่ส่วนใหญ่การไฟฟ้าเปิดเป็นส่วนเปิดโล่งนะครับที่เราเคยได้ไปดูงานมาแล้วที่โรงไฟฟ้านะครับนักศึกษาจะเห็นว่า เป็นที่โล่งนะครับเป็นที่โล่งนะครับที่สามารถเดินเข้าออกได้นะครับเดินเข้าออกได้อย่างสะดวกนะครับซึ่งแผงสวิตช์ที่อยู่ในสถานที่ที่มีวัสดุติดไฟง่ายนะครับต้องติดตั้งในตำแหน่งที่แผงสวิตช์จะไม่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับหรือบริเวณด้านล่างหรือใต้ตึกนะครับก็หรือที่โล่งนะครับที่จะ ไม่สามารถที่จะ ติดไฟได้หรือเป็นอันตรายต่อคนอยู่อาศัยได้นะครับนะต้องมีพื้นที่สำหรับตู้นี้อยู่นะครับ ส่วนที่2นะครับส่วนบนของแผงสวิตช์ต้องอยู่ห่างจากเพดานนะครับที่ติดไฟได้ไม่น้อยกว่า 0.90 เมตรนะครับหากเป็นเพดานไม่ติดไฟหรือมีแผงกั้นที่ไม่ติดไฟระหว่างแผงสวิตช์ทุก กับเพดานนะครับระหว่างส่วนบนของแผงสวิตช์และเพดานไม่น้อยกว่า 0.60 นะครับ ข้อ3นะครับสำหรับระบบไฟฟ้านะระบบไฟฟ้ากระแสสลับนะครับโครงของสวิตช์นะครับรวมทั้งโครงที่รองรับเป็นโลหะนะครับทั้งของสวิตช์และบริภัณฑ์ไฟฟ้านะครับจะต้องต่อลงดินนะครับใช้เครื่องมือวัดรีเลย์มิเตอร์นะครับหรือหม้อแปลงนะครับเครื่องวัดซึ่งติดตั้งในแผงสวิตช์ ต้องต่อลงดินด้วยนะครับต้องมีสายดินด้วยนะครับสายบริภัณฑ์ไฟฟ้านะครับ ต่อไป นักศึกษาตรงนี้จะเป็นแผงย่อยนะครับนักศึกษาจะ ไปฝึกงานมาแล้วนักศึกษาจะได้เห็นแล้วว่าแผงย่อยคือลักษณะไหนก็คือเป็นแผงลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับที่อยู่ภายใน ตู้นะครับก็คือแผงย่อยนะครับต้องมีพิกัดไม่ต่ำกว่าขนาดตามสายป้อนที่ได้คำนวณไว้นะครับข้อ2การติดตั้งแผงย่อยสถานที่เปียกหรือชื้นต้องมีการป้องกัน ไม่ให้ความชื้นหรือน้ำเข้าไปในแผงได้นะครับต้องติดตั้งให้ห่างจากผนังหรือพื้นรองรับไม่น้อยกว่า5มิลลิเมตรนะครับถ้าติดตั้งในสถานที่เปียกต้องเป็นบนทนต่อสภาพอากาศนะครับนะข้อ3นะครับแผงย่อยต้องติดตั้งในตู้นะครับกล่องอุปกรณ์ตัดตอนนะครับใน เครื่องห่อหุ้มที่ออกแบบเฉพาะนะครับข้อ4นะ แผงย่อยของวงจรนะครับและแสงสว่างและเครื่องไฟฟ้าทุกแผงนะครับ ต้องติดเครื่องหมายนะครับป้องกันกระแสเกินไว้ ด้านไฟเข้ายกเว้นสายป้อนนะครับของแผงนั้นได้ติดเครื่องป้องกัน กระแสเกินไม่เกินขนาดของแผงที่มีอยู่แล้วนะครับข้อ5นะจำนวนเครื่องป้องกันกระแสเกินในแผงย่อยนะไม่เกิน42ขั้วนะครับไม่รวมขั้วที่เป็นประธานดังรูปที่ครูให้ดูตรงนี้นะครับก็คือ มีเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับไม่เกิน42ขั้ว ในแผงวงจรย่อยนะครับนะ สรุปนะครับในบทที่4นะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวเรื่องสุดท้ายสำหรับในบทที่4นะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะขึ้นในบทใหม่นะครับบทที่5นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไรนะครับในวันพรุ่งนี้งั้นวันนี้เรามาดูข้อสรุปกันก่อนนะครับว่า ข้อกำหนดนะข้อสรุปก็คือข้อกำหนดการเดินสายระบบแรงต่ำนะครับเป็น กำหนดตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าที่ประเทศไทยนะครับเกี่ยวข้องกับการเดินสายของระบบไฟฟ้าที่มีแรงดันต่างกันนะครับการป้องกันความเสียหายทางกายภาพของสายไฟนะครับการติดตั้งใต้ดินนะการป้องกันการผุกร่อนการติดตั้งวัสดุและการจับยึดนะครับการกำหนดสีของสาย ในการเดินสายควบเป็นต้นนะครับ ส่วนข้อ2นะครับก็คือการเดินสายเปิดฉนวนนะครับเป็นวิธีการเดินสายแบบเปิดโล่งนะครับโดยใช้ตุ้มหรือลูกถ้วยที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้นะครับเพื่อจับยึดสายที่ใช้ต้องเป็นสายแบบนะครับแกนเดียวนะครับและต้องไม่ถูกปิดด้วยโครงสร้างหรืออาคารนะครับ ข้อ3นะครับการเดินสายในท่อร้อยสายเช่นโลหะหนาโลหะบางนะครับโลหะปานกลางนะ ต้องใช้กับสถานที่อย่างไรเราก็ได้ สอนเรียบร้อยแล้วก็คือในสถานที่แห้งนะ ก็นอกจากระบุไว้เฉพาะเรื่องนั้นโดยต้องติดตั้งในเหมาะสมให้เหมาะสมกับการใช้งานนะโดยภาพรวมนะครับซึ่งในบทนี้ครูก็ เอาสรุปรวมๆมาให้ดูใน สไลด์สุดท้ายนี้นะครับต่อไปนะเรามาดูแบบฝึกหัด ส่งท้ายบทกันสัก5ข้อนะครับวันนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมด5ข้อนะครับซึ่ง ก็เป็นคำถามที่เราได้เรียนในวันนี้นะครับทั้ง5ข้อนะครับเมื่อนักศึกษาทำเสร็จแล้วนะครับขอให้เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วถ่ายรูปลงมาส่งมาในกลุ่มหรือในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับงั้นในวันนี้ครูขอลานักศึกษาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันในบทที่5ครับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ